ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันอังคารที่ 6 มิถุนายน 2566 นะครับสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับ ก็มีมีด ชุดที่2นะครับมานำเสนอจำนวน 5 เล่มนะครับ ในราคาเล่มละ 850 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางเราบวกเพิ่ม 80 บาทนะครับผมนะครับ สินค้าทั้ง 5 เล่มเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับรัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับ เป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดนะครับ ผมสวยงามมากนะครับผม ครับที่ใบมีดก็ ปอกลายนะครับ สวยงามมากนะครับลวดลายสวยงามนะครับ เป็นงานฝีมือนะครับ งานพื้นบ้านนะครับ สวยงามมากครับ งานพื้นบ้านผสมกับงานศิลปะสมัยใหม่นะครับงานมีดสมัยใหม่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ตามหลักวิชาการนะครับผม ชุบแล้วก็อบคืนไฟให้นะครับ2 รอบนะครับ โดยรายละเอียดของมีดนะครับเล่มที่1นะครับ ใบมีดจะยาว เล่มที่1เล่มนี้นะครับใบมีดยาว 10.7 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.5 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.3 นิ้วสันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่2นะครับใบมีดยาว 10.6 นิ้วครับ ด้ามยาว 5.7 นิ้วท้องกว้าง 2.1 นิ้วสันกกหนา 7 มิลนะครับ เล่มที่3นะครับใบมีดยาว 10.7 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วท้องกว้าง 2.2 นิ้วสันกกหนา 8 มิลไล่ระดับนะครับ แล้วก็เล่มที่4นะครับ เล่มที่4ใบมีดยาว 10.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.7 นิ้วท้องกว้าง 2.2 นิ้วสันกกหนา 8 มิลนะครับ แล้วก็เล่มที่5นะครับใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วท้องกว้าง 2.2 นิ้วสันกกหนา 8 มิลไล่ระดับนะครับ สินค้าทั้ง 5 เล่มนะครับเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรนะครับส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับ หากไม่พอใจในตัวสินค้าเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้นะครับ หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ ในราคาถูกสุดๆนะครับเล่มละ850 บาทพร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางก็ บวกเพิ่ม80 บาทนะครับเป็น940 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ถามว่าลูกค้าหลายท่านถามว่าทำไม สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางทำไมต้องบวกเพิ่มนะครับเพราะว่า บางทีนะครับ เราจะโดนทางแฟตนะครับทางบริษัทส่งนะครับ หักเราประมาณ 3% เล่มหนึ่งก็ตกประมาณ58หรือ60 บาทนะครับ แล้วถ้าเราโดนพื้นที่ห่างไกลนะครับเราก็จะโดนบวกเพิ่มอีก50 บาทนะครับเป็นเล่มละ100นะครับ ซึ่งมีดเราก็ราคาถูกอยู่แล้วนะครับคุณภาพนี่ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ระดับมีดมาตรฐานทั่วไปครับนะครับ นะครับ แล้วก็จะโดน บวกเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ หรือบางที ลูกค้าไม่รับสินค้านะครับ เราก็จะเสียค่าส่งเล่มต่อเล่มประมาณเล่มละ100 บาทนะครับ ซึ่งก็ทำให้ เราต้องมาถัวเฉลี่ยกับมีดตัวอื่นนะครับ ทำให้เราเสียโอกาสในการขายนะครับทำให้เราเสีย เงินไปฟรีๆด้วยนะครับ บางครั้งนะครับ แต่ลูกค้าเราส่วนมากก็มีแต่คนดีๆทั้งนั้นนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ และ FC ทุกท่านนะครับ ส่วนเรื่องการใช้มีดนะครับน้าป้อก็ ขอเน้นย้ำนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีดบางทีนะครับ ไม้มันมีดีดนะครับ ไม้ดีดหมายความว่าบางทีฝักทำแน่นไปอาจจะหลวมนะครับ ยังไงลูกค้าตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับผมตรวจเช็คก่อนเพราะมีลูกค้า ท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ เป็นลูกค้าที่ดีเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็อุดหนุนสินค้าน้าป้อด้วยดีเสมอมานะครับ ตลอดมานะครับ ท่านเอามีดมาเขย่าเล่นนะครับ แล้วมีดก็หลุดนะครับโดนมือท่านนะครับท่านก็เย็บไป หลายเข็มนะครับก็เอ็นก็ขาดนะครับน้าป้อก็รู้สึกเสียใจแล้วก็สะเทือนใจแล้วก็ขอโทษมามากๆนะครับ ผมนะครับ ยังไงลูกค้าเช็คมีดตรวจสอบมีดดีๆด้วยนะครับ ฝักเรา จะเน้นไปที่หลังๆ เราจะเน้นไปที่ทำฝักให้แน่นขึ้นนะครับ จะดึงออกยากนิดหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันมีดหลุดนะครับ ลูกค้าเราก็ฝากมาบอกว่าให้เป็นอุทาหรณ์กับลูกค้าท่านอื่นด้วยนะครับ น้าป้อก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษลูกค้าท่านนั้นด้วยนะครับ ผมที่ นะครับ และขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับผม